มวลเมฆลอยลำพัง เงาบ้านเกิดฉายยามตะวันลับ และท่อนสุดท้าย เฮ้ย ขอแต่งไฮกุ โดยไม่ถูกรบกวนไม่ได้เลยหรือไงกันนะ เชื่อ ฮ่า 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 ล่องวายุ เชื่อ นายหญิงจะเชื่อใจคนจากอินาซึมะอย่างข้าจริงๆน่ะเหรอ จิตใจข้าก็เหมือนลมบนคลื่นทะเล มันแปรเปลี่ยนไปตามนภา
ไอ้หนู ข้ามาออกตั้งนานแล้ว
โอ้ งั้นแปลว่า เจ้าคงรู้แล้ว งั้นสินะ
ฮะ เจ้าพวกนี้น่ะเหรอ ข้าเก็บไว้ให้เจ้าต่างหากล่ะ
ฮ่า เชื่อฮึบ ใบไม้ร่วงหล่นสับบั้นลาตรี ฮ่า ท่อนสุดท้าย ช่างกวนใจผู้พเนจร